สวัสดีค่ะทุกคนเกิดเรื่องใหญ่นะคะ คือที่นี่ค่ะ เรามีสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะนั่นก็คือลิงนะคะ เกิดเหตุจากเมื่อกี้พี่เขาเพิ่งเตือนว่าที่นี่มีลิงต้องระวัง ทันใดนั้นพี่เขาก้าวออกประตูไปปุ๊บลิงก็กระโดดเข้ามาทันที แล้วก็มากินน้ำในสระว่ายน้ำด้วยค่ะ
เข้ามาตรงไหนคะ
เขาไม่ได้กระโดดเขาปีนขึ้นมาบีนรั้ว
เขาป นนั่นแหละค่ะ
ก็มองไปมองมาน้องพิมก็เล็งๆเขาอยู่แล้วเขาก็ปีนลงมากินน้ำที่สระแม่เพิ่งเล่าให้พิมฟังว่าตอนนั้นเราไปโรงแรมหนึ่งที่กระบี่อ่ะ
ทำไมต้องเล่าอ่ะจิ๋วก็อยู่ด้วยฮะ
ฮะ
ไม่จำไม่ได้
โอ้ตอนนั้นจิ๋วเขาประมาณ2 ขวบไม่รู้เรื่องแล้วลิงอ่ะก็มากินน้ำที่อ่างจากุซซี่ของอาม่าอะไรเงี้ยที่ตอนอาม่าไปด้วยแล้วที่นู่นยิ่งกว่าอีกอ่ะที่นู่นอ่ะโรงแรมนู้นอ่ะตอนเช้ากำลังกินอาหารเช้าอยู่ลิงกระโดดลงมากลางโต๊ะอาหารเลยจำได้ป่ะ
อืม
มาร่วมกินด้วยเลย
โอ้โห
แต่ที่นี่คงไม่ขนาดนั้นนะคะแล้วก็นี่ลิงก็มาตรงนี้เพราะว่าที่นี่เป็นป่าเขาเห็นไหมมองดู
ใช่ค่ะ
เป็นป่าเขาเห็นไหม
อืม
<laughs> โอเค
น่ารักจะตายหนูกะว่าจะเอากล้วยให้มันแม่บอกว่าห้าม
พิมพ์ชอบ พิมกำลังจะเอาผลไม้ให้มันบอกหยุดเดี๋ยวนี้
เออไม่ได้ ตลกแล้ว มันก็มาตลอดสิคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่า
น้องพิมพ์นี่
แบบว่ามันรู้ว่าที่นี่มีคนให้อาหารมันก็จะมาเรื่อยๆเหรอคะ
ใช่
อืม
คราวนี้แหละไปเรียกเพื่อนฝูงพี่น้อง
ปู่ย่าตายาย
มากันเป็นฝูงแน่นอนอ่ะ
ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาดูพูลวิลล่าของเราแล้วค่ะปาเราเข้าไปเลยนะคะ
ห้องเราเบอร์อะไรคะ
ห้องเราเบอร์716นะคะเข้ามาเลยค่ะนี่ตรงนี้ก็เป็นประตูไม้สวยงามนะคะ พูลวิลล่าของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น2ปีกก็คือปีกไก่กับปีกเป็ดนะคะอาจจะไม่ใช่ก็คือเป็นปีกซ้ายกับปีกขวานั่นเองนะคะเรามาดูปีกซ้ายกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ไปดูปีกซ้ายกันก่อน
เอออันนั้นปีกขวาค่ะ อันนั้นขวา
ไปดูปีกขวาก่อนก็ได้ค่ะไป เข้ามาตรงนี้นะคะก็จะเจอกับศาลานั่งเล่นจื้อไม่ใช่ศาลานั่งเล่นสิคะศาลานั่งจริงเพราะถ้านั่งเล่นจะเป็นอีกแบบหนึ่งนั่งจริงคือนั่งลงไปเลยนะคะแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำวิวสวยแต่ว่าเราอุบไว้ก่อนเป็นทีเด็ดของเราเดี๋ยวเราไปดูปีกขวากันดีกว่าค่ะไปปีกขวากันก่อนเราต้องเข้าทางนี้นะคะไป เฮ้ยเข้าไม่ได้ช่วยด้วยเจอกับผ้าม่านอ่ะเราก็ปัดออกไปสิคะโอ้มา ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนแบบห้องนอนค่ะ
ห้องนอนแบบเลยนะ
ห้องนอนแบบห้องนอนค่ะ
อืม
เข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับตรงนี้ที่เป็นเดเบสเอาไว้นั่งเล่นใช่ไหมคะแล้วก็มีโต๊ะ
นั่งจริงนั่งจริง
ข้างนอกนี้นะคะก็มีที่นั่งสำหรับชมวิวอีกด้วยหุย
หมดไปดูชมวิวสิคะ
ดูสิคะมันไกลหาดทรายมากเลยมีหน้าเรานั่งรถมาไกลมากเอาไปดูสิคะไป นี่ไกลมากเลยเห็นไหมคะวิวสวยมากน้ำทะเลแบบสวยมากใช่ไหมคะนี่เตียงนะคะเตียงก็คือแบบ นิ่มมากแต่ว่าเรายังนอนไม่ได้เพราะเดี๋ยวต้องถ่ายรูปหนูชอบมากเลยที่มันเป็นมุ้งอย่างเงี้ยค่ะมันให้ความรู้สึกอบอุ่นดีนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าจะทำงานก็ได้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็มีทีวีอันใหญ่เบ้อเริ่มเทิมอยู่นะคะ
แค่มุนหายไปไหนมา
อ้าวแคมูนเขาไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำนั่งห้องน้ำห้องน้ำชมวิวทะเล
ระหว่าง
นั่งไปมองวิวทะเลไปได้
โอ้โหสุดยอดอ่ะแล้วก็มาดูทีวีตรงนี้ก็เป็นทีวีอันใหญ่เบ้อเริ่มเทิมน่าจะสักประมาณ
อืม 50 นิ้ว
1 2 3 4 5เข้ามา
หอมมาก
ก็จะเจอกับอ่างอาบน้ำว้ายอาบน้ำนะ เองนะคะแล้วก็มีผ้าเช็ดเท้าแขวนไว้นะคะอ่างแช่อ่างไปได้แล้วก็ชมวิวไปได้ด้วยนะคะสุดยอดเลยค่ะ
โอ้ดูดิวิวตรงนี้มันสวยเหมือนมีเวิร์กอ่าวเล็กๆตรงนั้น
ส่วนตรงนี้นะคะเป็นตู้เสื้อผ้านั่นเองนะคะสำหรับใครที่มาอยู่ยาวๆอยากจะต้องรีดเสื้อผ้าอะไรว้าวหนูเจ็บแล้วมันฟุบลงไปเลยค่ะ
มันก็เหมือนตั้งหลัก
หนัก
เราระวังแตกนะ
มันแบบว่ามัน
ดี
อย่า
ไม่ได้เขาห้ามเข้าไปมันไม่ได้ทำให้รับน้ำหนัก
แต่มันไม่เป็นไรก็มี ที่รีดผ้าแล้วก็ที่รองรีดผ้าด้วยใช่
ก็คือมีครบหมดนะฮะ สำหรับฝรั่งมาอยู่ยาวๆนาน
ใช่มีไม้แขวนผ้ามีนู่นมีนี่
ก็ให้
ๆให้เลยเหรอ
มีนั่น
แมสยี่ห้อ Pimalai
อุ้ย อ๋อนึกว่าให้ไอ้นั่น
เขาให้ อะไรอ๋อไม่ใช่
ที่รีดผ้า ให้แมสนะ เราก็มาดูตู้เซฟกันตู้เซฟที่นี่ใหญ่กว่าที่อื่นนะคะนี่
โอ้ใหญ่มาก
ใช่ตู้เซฟที่อื่น
แบบฝรั่งมาอยู่แล้วขนเงินมาไงใช่ไหม
ไม่ใช่เผื่อบางทีของมันสูงไงเช่นแบบกล้องที่มันแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วเก็บเงินได้สัก100 ล้าน
ใครจะขนมาอุ้ยหนอพิม
อ่างอาบน้ำเอ้ยอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือแบบ his and her นะคะตรงนี้ก็เป็นพ็อปหินตรงนี้เป็นไม้ข้างล่างก็เป็นไม้มีผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดเท้าผ้าเช็ดหัวอะไรตามอัธยาศัยนะคะตรงนี้เข้าไป
ต้องเป็นไม้ นะป่ะ นี่ห้องส้วมที่แม่บอก
แป๊บนึงนะคะ ตรงนี้เข้าไปก็เป็นฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมือของเราฮะ
เมื่อกี้ทำอะไรฮะ เมื่อกี้ทำอะไร
วัดว่าอันไหนซ้ายอันไหนขวาหรอ
ไม่ใช่คือหนูจำได้ว่า left คืออะไร right คืออะไรจำไม่ได้ซ้ายคืออะไรขวาคืออะไร left ก็คือ
ถ้าทำฝรั่งเราจะสอนแบบนี้ถ้าอยู่ทำมือแบบนี้
จะรู้ว่า left
แล้วมันเป็นตัว L ก็คือ left
แล้วต้องเงินนั้นเป็นตัว R เหรอ
เป็นตัวไม่
ไม่ใช่หมายถึงว่า
L ไง
ตัวไม่ L
มันจะไม่เป็นตัว
มาทางซ้ายนะคะ
ขวา ทำมือเป็นตัว
ก็จะเป็นห้อง
โอ้ย แตกเลยยุ่งเลยเอาวิ่งหนีไป
ทางซ้าย
เพราะว่านั่งชักโครกตรงนี้มันก็จะมองเห็นวิวนี้ไงนี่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 นะ
สวยงามมากห้อง shower นะคะก็จะมีอุ๊ยอะไรให้เพียบเลยนะคะครบเลยสบู่แชมพูครีมนวดแล้วก็
มี rain shower ด้วยข้างบน
มี rain shower แล้วก็มีชั้นวางสบู่แบบนี้ดีมากชอบค่ะเดี๋ยวเราไปดูบ้านฝั่งนู้นกันดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวเราเก็บสระว่ายน้ำไว้เป็นไฮไลท์ทีหลังนะคะ
ก็จะบอกว่าที่เนี่ย pool villa ของ Pimalai นะคะที่เกาะลันตากระบี่เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ของอย่างของเราเรียกว่าเป็นแบบ1ห้องนอนใช่ไหม1ห้องนอนกับ1 living room แต่เขาจะมีแบบ 2ห้องนอนก็มี3ห้องนอนก็มีนะถ้ามากันเป็นบ้านใหญ่ไงเราก็จองแบบหลายๆห้อง
ใช่ อุ้ยตายแล้ว ใช่แต่เรามากันเป็นบ้านเล็กนะคะ
ใช่แล้วก็วันนี้เขาจัด extra bed อะปูเอาไว้ให้ที่ห้องฝั่งโน้นนะเตียงเบลอเลย
อุ้ยไม่
ไม่เอาค่ะช่วยย้ายไม่เราจะไม่แยกกัน
ช่วยยาย
อ่ะไปดูกัน
ช่วยย้ายกลับมา
ปีกซ้ายปีกซ้ายเขาเรียกปีกซ้าย
ปีกซ้ายตรงนั้นเป็น living room
เข้าตรงนี้อ่ะเรามาดูกันก่อนตรงนี้นี่มีพัดลมแล้วก็ตรงนี้ก็แบบว่ามองวิวป่านะคะ
คนที่แบบชอบธรรมชาติมากๆป่าเขาเราชอบแบบ private มากๆนะ
ใช่ต้องชอบที่นี่แน่
ห้องเนี้ยเหมาะเขาเขียนไว้เลยนะ type ของห้องเราอ่ะเป็นห้องแบบวงเล็บ private
นะคะก็เป็นโต๊ะที่เรามานั่งกินผลไม้ welcome drink กันเมื่อกี้นะคะ
นี่ก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง
ห้องนั้น อ้าวโอ้จริงเหรอคะมีด้วยเหรอคะหนูไม่รู้เอง
ใช่นี่มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องแล้วก็ ตรงนี้ก็มีห้องอาบน้ำด้วยนะสมมุติว่าจะได้แบบ
ไม่ต้องแย่งกัน
ไม่ต้องแย่งกันขึ้นมาจากสระว่ายน้ำอะไรเงี้ย
เนี่ยหนูเคยเห็นที่เขาใส่เป็นหัวเงี้ย
ไม่ใช่หรอมั้งลูกเขาทำท่านั้นเหรอ
เขาทำได้
อันนี้เป็นห้องเขาเรียกว่า pantry อะค่ะนี่
โอ้โหี
ม ซิงค์ล้างจานอันใหญ่เห็นไหม
อืม
มีเตาด้วยเผื่อจะทำอาหารนะคะ
อือหือ
โอ้ยสุดยอด
มีเตาด้วยแล้วก็มีไมโครเวฟ
ตู้เย็น
มีไมโครเวฟตู้เย็นอันใหญ่ใช่ตู้เย็นแบบใหญ่เลยใหญ่เลย
อันใหญ่มาก ใช่ดีแล้วก็เย็นด้วย
น้ำเยอะมากน้ำเยอะมาก
ตู้เย็นคือเย็นเจี๊ยบบางที่นะคะตู้เย็นเขาจะไม่อู้เย็น
อ๋อ นี่ น้ำอัญชันเป็น complimentary น้ำ
เฮ้ยอยากกิน อยาก
โอ้ย
อัญชัน
กิน
ดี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 
หมดหรือยังคะ
หมดแล้วมั้งก็มีช้อนส้อมจานชาม
หมดจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูที่เด็ดของเราดีกว่านั่นก็คือสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะไปกัน
เลยมีความงง
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่มีปลาพ่นน้ำอยู่นะคะ
อืม
นี่ตรงนี้มีที่นั่งระหว่างอันนี้ด้วยค่ะเป็นที่นั่งของ
จากุซี่
จากุซี่เอ๊ะไม่มีจากุซี่นะคะ
เปิดจากุซี่ได้เหรอ
ไม่มี หาสิ
ไม่ได้ก็ไว้นั่งแบบว่า
ใช
ชมวิว่นี่ไงใช่ไหม เขามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรในตัวหรือเปล่า
เย้
ไม่ได้ห่วงลูกเลยห่วงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
เฮ้ยแม่แมวหนูขึ้นในขี้ลิงหรือเปล่า
ขี้ลิงอะไรหรอลิงมันมากินน้ำเฉยๆเป็นไงน้ำเย็นมาก แล้วป้าไปผลักเขาทำไมนี่
เย้
ป้า
ได้เล่นน้ำอ่ะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนชุด
เฮ้ยปลาตัวนี้หนูชอบด้วยแม่
ไม่ใช่แล้วมันอันนี้มันแขนยาวหนามันตากแห้งยาก
ไม่ทันแล้วขอโทษ
เล่นอะไรไม่ได้โหปลาดูสิคะ
สาววินัทเป็นไงคะ
เล่นสบายอุ้ยตอนแรกดูเหมือนเล็กพอลงมามันก็ไม่เล็กนะคะ
เล็กมาเล็กมา
เพราะมันจตุรัสไงมันจตุรัส
อ๋อ
มันจะตุรัส อุ้ย
4x4
เป็นไง วิวดีไหม
นี่ดูตรงนี้คือแบบวิวดีมากเลยค่ะอุ้ยแต่ว่าช่วยหนูก่อนได้ไหมคะตอนนี้หนูเปียกทั้งตัวเลยค่ะ ป้า
อืม
ป้าตอนแรกลูกถามว่าหนูจะได้เล่นน้ำยางบอกเดี๋ยวเราทำรีวิวก่อนแล้วก็กินข้าวก่อนใช่ไหมปรากฏว่าป้าเขากลัวลูกจะไม่ได้เล่นเขาเลย
อะไร อุ้ยแต่วิวสวยวิวสวย เล่นเลย
อ่ะป้ามา
ไปดีกว่า
ลงมาเล่นกับลูกแล้ว
ป้า
เร็วเร็วเร็วไม่
เร็ว
แคมุน
ว่ามันมีโทรศัพท์อยู่ในนี้
แคมุนโทรศัพท์กันน้ำ
กันน้ำแม่เร็ว
โทรศัพท์กันน้ำแคมุนไปเลยโทรศัพท์กันน้ำเลย
หยุด ไม่เอา
อุ้ยวิวสวย เขาบอกว่าวิวตรงนี้มองไปคือแบบทะเลสวยมากเลยนะคะลองมาดูสิคะลงมาดูไหมคะป้า
ยังค่ะยัง
ก็คือแบบว่าชิลๆแต่ว่าเขาบอกว่า no diving นะคะ
อืม ห้ามขับรถห้ามขับรถใช่ไหม
หนึ่ง ไม่ใช่ driving diving โอ้ยมากวนประสาทไปดีกว่าค่ะ อ๋อช่วยหนูด้วย ตอนนี้นะคะ อาหารกลางวันก็มาถึงแล้วนะคะ คือเราสั่ง room service อาหารกลางวันให้เขามาส่งที่ห้องให้เลยนะคะ นี่ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 4:50 ค่ะ ก็คือกว่าเราจะเดินทางมาถึงอะเนาะคะ ก็เลยแบบว่าและอีกแป๊บเดียวก็จะไปกินอาหารเย็นแล้วค่ะ
อาหารเย็นนัดไว้5:30
เป็นเบาๆก่อนนะคะ ก็คือเป็นซีซ่าสลัดและนี้สวยงามมากนะคะซีซ่าสลัด แล้วก็อันนี้เป็นยำทะเลค่ะ ซึ่ง
เด็กจิ๋วตลกมากอยู่ๆอยากกินยำทะเลบอกกินที่โรงเรียนมาฮะ
หอมน่ากินมาก ใช่ที่โรงเรียนหนูมีพวกยำนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็มีขนมปังมีปอเปี๊ยะทอดนะคะ ซึ่ง ก็เสียวอยู่ว่าลิงจะมากินไหมก็เลยมากินในห้องนี้แล้วกันค่ะ
เมื่อกี้ถามน้องเขาแล้วว่าถ้าเรากินข้างนอกลิงจะมาไหม
มา ก็บอกว่ามาค่ะ
เขาบอกว่าต้องดูก่อนว่าลิงอยู่แถวนี้ไหม
ถ้าอยู่คือมาเลยเต็มที่
อะไรบ้างเลย
ยำทะเล
มากินเลยนะ
มากินปลาหมึกแล้วนะคะนะเขาอยู่ติดทะเลเลยนะคะเนี่ย
อืม
สดจากทะเลเลยไหม
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยอร่อยรสชาติกำลังดีเพราะเราบอกเผ็ดน้อยๆ
มันไม่ใช่แบบ อร่อยมาก
อืมพิซซ่าสลัดอร่อยมาก อันนี้มันเป็นไก่ใช่ป่ะไก่ทอดแล้วเนี่ยเห็นนึกว่าหน้าตาจืดๆใช่ป่ะกินไปอร่อยมากเลยอ่ะเขาปรุงรสอร่อยมากพิม
อืม
ไหนคะ
แคมูลหิวหรือเปล่า
อืม อืม รสชาติดี
อร่อยมาก
บอกแล้วอร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมากจริงๆค่ะ
อันนี้เป็นปอเปี๊ยะผัก อืม
อุ้ย
อร่อย ก็เป็นผักข้างในมีผักหลายอย่าง มีข้าวโพดผักรวมแบบ วุ้นเส้นแครอทอะไรพวกเนี้ยนะคะมีฟักทองด้วยมั้งอุ๊ยมีใครมาติ้งต่องคะ
อุ๊ยมีใครมาติ้งต่องคะ